3,000 เพชรแดงพร้อมแล้ว จัดเลยฮะ ปัดขวา FC Mobile ครับผมนะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมบอกเลยนะผู้ชมวันนี้นะฮะก็มีคาดการณ์มีหลุด spoil รวมถึงพวกแนวทางกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วในส่วนของกิจกรรมบัลลงดอร์รวมถึง Anniversary ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในอาทิตย์หน้าเองครับผมนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยววันนี้จะเจาะลึกให้กันฟังเลยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนักเตะจะเข้ามาประมาณไหนเดี๋ยวเจาะลึกให้กันฟังในคลิปเดียวเลยท่านผู้ชม ก่อนไปเริ่มกันเหมือนเดิมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมเอาไม่ถึง 10,000 sub กับช่องเล็กช่องนี้กันด้วยนะฮะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของกิจกรรมรางวัล login ประจำวันเช่นเคยนะแน่นอนวันนี้เดี๋ยวผมมีแจกโค้ดฟรีด้วยนะเป็นนักเตะอย่างซอนฮึงมินนะท่านผู้ชมนะโอเควันนี้วันที่ 19 กดรับไปเลยในส่วนของเพชรแดงนะฮะบอกเลยว่า 200 เพชรแดงรับทุกวันดีทุกวันแน่นอนครับผมนะรวมถึงโค้ดฟรีในวันนี้จะมีชื่อว่าซอน is you ในผมแจกเป็นซอนฮึงมิน LW 104 เป็นร่างเขียวตัวนี้เลยท่านผู้ชมนะใครที่ยังไม่รับก็สามารถมา login ประจำวันตรงนี้เพื่อรับของรางวัลได้เช่นเคยนะท่านผู้ชมนะนี่นะอันนี้คือผมรับไปแล้วนะท่านผู้ชมนะรวมถึงในส่วนของ เว็บ store ใน FC Mobile Store ก็สามารถมารับของรางวัลกดลงชื่อเข้าใช้ได้เหมือนเดิมครับผมนะรับของขวัญฟรีตรงนี้ทุกวันดีแน่นอนครับผมนะฝากไว้ด้วยใครยังไม่รับนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มาดูว่าเราจะได้เป็นอะไรนะวันนี้นะฮะ เดี๋ยวดูว่าซอนเฮงมินนะจะเป็นยังไง โอเค มาท่านผู้ชมนะ อาจจะช้านิดนึงนะวันนี้มัน delay หน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะมาแล้วครับ LW 104ซอนฮึงมินนะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแจกฟรีถือว่าใช้ได้เลยนะต่อไปมาว่าในส่วนของกิจกรรมกับตันนั่นเองครับผมนะเราได้อะไรมาบ้างในส่วนของตรงนี้อีก6วันจะมีการรีออกไปแล้วนะพวกกิจกรรมอย่าลืมมาทำให้หมดนะนี่คือผมเหลือ part สุดท้ายแล้วคือทางด้านของดุงก้านะก็เล่นครบหมดเป็นที่เรียบร้อยรางวัลก็ครบหมดแล้วท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเดินครบหมดเนี่ยก็จะได้108ถึง111ซึ่งแน่นอนผมเปิดมาได้108นะท่านผู้ชมไม่ต้องคิดว่ามันจะได้111นะผมบอกเลยว่าตรง rate แน่นอนกิจกรรมตรงนี้นะส่วนรางวัลนะฮะถามว่าแลกเป็นใครก็คือทางด้านของอิเนสตาแน่นอนอิเนสตา OVR เพิ่มขึ้นแล้วเป็น111นะท่านผู้ชมนะสามารถไปแลกเป็นอะไรแต้มฉาดก็ได้250นะถือว่าดีอยู่นะตรงนี้ฮะโอเคในส่วนของ part ดุงก้าเดี๋ยวผมเปิดไปเลยแล้วกันนะ104 111นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เป็นใครนะฮะโอ้โหแม่งไม่บอกให้กูเลย104ตรง rate เป๊ะๆฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูกิจกรรมใหม่ดีกว่าบัลลงดอร์มีตัวอะไรมาบ้างท่านผู้ชมนะไปฮะโอเคท่านผู้ชมนะในส่วนของ part กิจกรรมบัลลงดอร์ที่จะมีอัปเดตเข้ามาเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าวันที่ 22 นะซึ่งมันจะตรงกับวันจันทร์นะแต่ว่าผมคาดไว้เนี่ยอาจจะมาวันอังคารหรือเปล่าหรือว่าพร้อมพฤหัสเลยอันนี้ไม่แน่ใจท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงนะแต่ว่าคาดการณ์มาแน่นอนกิจกรรมบัลลงดอร์นะฮะนักเตะมีใครบ้างก็คือด้านของโรดี้นะเป็น CDM 111 นะฮะก็จะมีมูลเลอร์111 ST นะฮะเบคเคนบาวเออร์นะฮะ CB 111 ริวัตโดกุลิต CM 111 ยูเซ กลับมาแล้วฮะ111 ST นะไมคอนโอเว่นนะสตอนคอฟ111 LM นะหลักๆก็น่าจะเป็นนักเตะประมาณนี้ละกันนะในส่วนของกิจกรรมบัลลงดอร์นะผู้ชมนะใครที่ชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะไม่จบแค่นั้นฮะก็จะมีพวกโรนัลดินโญ่ด้วยนะ LW 111 คานาวาโด111 CB ดิคาโดกาก้า CM 111 นะเชฟเชงโก้ RW 111 โมดิช CM 111 ฟันบัตเทน111 บักโจ111 โรนโด R9 111 แล้วก็หลุยฟิโก้ RM 111 นั่นเองครับผมนะส่วนนักเตะพวก top 10 อะไรเงี้ยก็จะมีพวกนักเตะที่ยังค้าแข่งณปัจจุบันก็คือเป็นพวกเปดี้ CM 110 ลามินยามา 111 RW ราฟินยา111 LW นะอุสมานเดมเบเล่มาหมดฮะ111 วิตินยาฮาคิมี่ ดูเอก็มาฮะ RW 111 โมฮัมเหม็ดซาร่า ดอนนารุม่า เอ็มปัปเป้111 โอ้โหบอกเลยว่าถ้ามาแบบนี้นี่มันจะแจ่มว้าวขนาดไหนท่านผู้ชมนะหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนี้เป็นคาดการณ์เป็นคอนเซปต์นะฮะท่านผู้ชมที่ทำขึ้นมานะส่วนกิจกรรมนักเตะจะมาประมาณไหนรอติดตามในวันที่ 22 แล้วกันในส่วนของกิจกรรมบัลลงดอร์นะครับผมฝากไปด้วยนะฮะโอเคท่านผู้ชมต่อไปมาดูในส่วนของกิจกรรม Anniversary นะที่จะมีอัปเดตเข้ามาก็คือวันที่ 25 กันยายนนั่นเองครับผมนะอันนี้เป็นทีม A นะเขาบอกว่าเปิดเผยนักเตะเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าใครจำได้นะใครที่ดูคลิปผมเนี่ยจะมีการเปิดโหวตกันเกิดขึ้นนะเปิดโหวตมานักเตะที่เราโหวตไปเนี่ยก็คือจะเอาเข้ามาในส่วนของ Anniversary นะท่านผู้ชมนะถ้าเกิดใครจำได้นะถ้าเกิดผมโหวตไปเนี่ยมันจะมีกี่ตัว3ตัวหรืออะไรสักอย่างนะแน่นอนว่ามันมีเข้ามาแน่นอนนะในส่วนของตรงนี้นะที่เขาเปิดเผยมาเนี่ยก็คือเป็นคาดการณ์ท่านผู้ชมนะก็จะมีก็คือกิจกรรมบัลลงดอร์เนี่ยมันจะสุดที่111ใช่ไหมแต่ว่า Anniversary เนี่ยแน่นอนมันจะมา113นะฮะท่านผู้ชมนะ OVR จะสุดที่113เลยนะเปิดมาตัวแรกก็คือทางด้านของฟอร์เรนเวียนะฮะเป็น113 CAM นะฮะแล้วก็มีเอ็มบัปเป้ ST 113 โอดิเซ่ RW 113 เลเคนไลท์ฮะไม่พลาดแน่นอนครับผมต้องมา CDM 113 ฟิมปง112 RB นะนูโน่เมนเดสผมต้องมาฮะ LB 112มาคุนย่า112 CM มันแน่นอนใครแฟนแมนยูต้องจัดนะท่านผู้ชมนะแล้วก็หลักๆก็ที่เราคุ้นๆก็จะเป็นพวกชาวเปโดนะฮะที่เราคุ้นๆ ST 111 แล้วก็จะเป็นนักเตะพวกเรอัลมาดริดนะฮะ111 RW เช่นกันนะท่านผู้ชมนะนี่ก็จะเป็นนักเตะที่ เป็นคาดการณ์นะเข้ามาในส่วนของทีม A ของกิจกรรม Anniversary นะครับท่านผู้ชมนะใครชื่นชอบตัวไหนคิดเห็นอย่างไรคิดเห็นคิดไม่เหมือนกันคิดต่างสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะไม่มีผิดไม่มีถูกละกันในส่วนของตรงนี้นะรวมถึง เหมือนจะมีการอัปเดตในส่วนของ แต้ม นักเตะที่เป็น rank up ขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าเจาะลึกเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้อีกทีนึงแล้วกันในส่วนของตรงนั้นนะอันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันในส่วนของการอัปเดตมาเล่าคร่าวๆว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วกันนะท่านผู้ชมนะประมาณนี้ฮะโอเครวมถึงวันนี้นะมีอัปเดตในส่วนของตรงนี้มาด้วยนะท่านผู้ชมนะฮะ นี่นะในส่วนของไฮไลท์นะฮะไฮไลท์ประจำวันนะฮะก็จะมีเป็นแพ็คนับถอยหลังไปทีมการฉลองครบรอบ2ปีนะเพียงแค่เราเติม179บาทตรงนี้นะได้500แล้วก็ได้รับฟรีหมดเลยนอกจากนั้นนะหลังจากนั้นก็คือจะเป็นพวกมาเลสเดียโรอะไรเงี้ยรับฟรีหมดเลยฟิลิปลาม โจโคลาฟินยานะ บูโน่กิมาไลอะไรเงี้ยแล้วจะได้ของขวัญอีกอันนี้ผมไม่ชัวร์นะถ้าเกิดว่าใครเปิดแล้วเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยว่าได้เป็นอะไรในส่วนของของขวัญตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะใครอยากเติมถูกก็ไปจัดได้ที่ร้าน Wisdom Top Up เช่นเคยผมบอกเลยว่าการันตีไม่เกิน179 บาทแน่นอนครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันส่วนกิจกรรมพวก Festival เซี่ยงไฮ้อันนี้ยังสามารถมาเติมมาเปิดได้อยู่นะในส่วนของ FC 2,400 FC Point ตรงนี้นะแต่ว่าไอ้ตรงกระดานตรงนั้นเนี่ยเขาออกไปแล้วนะในส่วนของรุ่น108 111นะไม่มีแล้วนะตรงนี้นะแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันในส่วนของร้านค้าตรงนี้นะเห็นบอกว่า EA เนี่ยทำแพ็คมาขายหรือเปล่านะอันนี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าแพ็คมันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ที่มีอัปเดตวันนี้นะเห็นไหมเขาบอกว่าโอกาสสุดท้าย ของการเรียกตัวก็คือเหมือนเป็นการต้อนรับ OVR 113เองครับผมก็คือเหมือนเป็นการมาเทขายแหละมันจะมีลุ้น109 111นะตรงนี้เป็นกิจกรรมแรงละล็อกนะฮะลุ้น1,250 FC Point บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีเป็นทีม Minty Winter กับ After Day Break ด้วยนะ 1,250 109 111 บอกเลยว่าโคตรคุ้มแล้วก็จะมี Collection Ultimate TOTS ตรงนี้109การันตีแน่นอน1ตัวครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าแม่ง เพื่ออะไรวะ600ก็คือคุณมีโอกาสลุ้นอ่ะก็คือ CR7 เมสซี่หรือว่าจะเป็นลาฟินยายามาลคุณได้แน่นอนครับผมนะแค่คุณมาเปิดตรงนี้บอกเลยว่าได้2ครั้งอยู่ที่ว่าใครดวงดีดวงไม่ดีนั่นเองครับผมนะแล้วก็ไม่จบแค่นั้นฮะ แม่งยังมีขายไอ้450 FC Point เป็นกิจกรรม Aqua vs Inferno อีก EA แม่งขายดีขายเก่งซะเหลือเกินนะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะหลักๆประมาณนี้สำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปแน่นอนเดี๋ยวขอเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะ 3,000 เพชรแดงพร้อมแล้วจัดเลยฮะ มาท่านผู้ชมนะหลังจากที่ไม่ได้เปิดค่อนข้างนานมาดูว่ารอบนี้เราจะได้เป็นใครนะโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้พร้อมแล้ว ปัดขวา FC Mobile ครับผมนะมาลุ้นว่าจะลั่นหรือเปล่าท่านผู้ชมรอบนี้โอ้โหเห็นธงครับผม CB ฮะ โอ้โห106ครับผมถือว่าตรงเลทฮะ โอ้โหมันเกลือจังวะ เกลือจัดๆอ่ะท่านผู้ชมไม่รู้จะพูดยังไงฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มา พูดคุยกันได้นะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะ